ออกมาแล้วค่ะ เจ้าตัวปัญหานะคะ ออกมาแล้ว สรุปแล้วก็คือถ่ายท้องนะคะ ถ่ายท้องเพราะว่ากินดินเข้าไปค่ะสำหรับคุณนายโดจีสีสมรโอ้โหพี่อิงกลิ่นแรงมากเลยอ่ะ <laughs> พยาธิออกมาเยอะด้วยนะคะ <laughs> โอ้โหแม่แม่กลิ่นสุดยอดนะคะ <laughs> นี่นะคะ 4-5 กองพี่อิงกวาดออกไปแล้วนะคะ อ่ะ โอเคค่ะแม่แม่ นะคะก็ถือว่าเจ้าตัวร้ายออกมาแล้วเขาก็หายเจ็บ ขึ้นมากแล้วแหละนะคะเมื่อกี้พาออกไปเดินเขาตดไงพี่อิงเขาตดทีนี้กินยาก็ช่วยด้วยนะคะได้ออกเดินนะคะผ่อนคลายลำไส้ ว้าวคนสวยไปทางไหนเนาะนี่ สวัสดีค่ะ เจ้าหนูอารินกับพี่เคนนะคะเดินเล่นยามเย็น โอ้ยชุดก็สวยคนก็สวย <laughs> ค่ะ บ๊ายบาย <laughs> พี่เคนเนี่ยน่ารักนิสัยดีมากค่ะแม่แม่น้องนิกชอบมากเลยอ่ะ I love you พี่เคน <laughs> ทั้งน่ารักทั้งนิสัยดีนะคะ โอ้ย เก่งเก่งเก่งไปค่ะอ่ะ มาที่เรื่องของเรากันต่อนะคะมีพยาธิบอกพี่อิง โอ้กลิ่นแรงมากนะคะกลิ่น มาหากลิ่นนะคะแม่แม่ก็ นั่นแหละค่ะพยาธิออกมาประมาณ 800,000 ตัวนะคะ <laughs> เวอร์ไปพยาธิออกมาเยอะค่ะแม่แม่เป็น เกือบพันตัวได้นะคะก็ถือว่าที่เขาได้ถ่ายพยาธิออกมาอย่างเงี้ยคือดีแล้วนะคะแม่แม่ดีแล้วที่ได้ถ่ายออกมาเพราะว่าถ้าไม่ถ่ายออกมาอันนี้อันตรายนะคะคือ ช้างอ่ะก็มีพยาธิ มาจาก หญ้าที่เขากินนั่นแหละค่ะแม่แม่นะคะเหมือนกันนะคะเผื่อหลายๆท่านสงสัยเอ๊ะน้องนิกแล้ว ช้างไม่ได้กินเนื้อดิบไม่ได้เป็นอะไรแล้วมีพยาธิมาจากไหนก็จากพวกใบไม้พวกใบหญ้าที่เขากินนั่นแหละนะคะแม่แม่ นี่ ก็น่าจะยังออกไม่หมดหรอกนะคะน่าจะต้องรอดูก่อนอาการว่าจะ ถ่ายพยาธิเนี่ยจะกี่วันนะคะแต่ออกมาอย่างนี้ก็ดีใจค่ะแม่แม่ ดีใจที่ออกมาแล้วก็กินยาเรียบร้อยแล้วก็ สรุปอาการวันนี้ได้แล้วนะคะก็คือคุณนายโดสีถ่ายท้องถ่ายพยาธินะคะ ปวดท้องถ่ายพยาธิทีแรกเราคิดว่าท้องอืดนะคะที่ไหนได้ติดถ่ายท้องถ่ายพยาธิเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยน้ำโมเป็นก่อนนะคะน้ำโมเนี่ยเขาเป็นก่อน พอน้ำโมเป็นปุ๊บหายดีแล้วแหละนะคะคุณนายโดจีสีสมรก็เป็นต่อเลยนะคะ สองสีนี่เขารักกันมากค่ะแม่แม่เธอเป็นฉันก็เป็น <laughs> โอ้น้ำตาจะไหลนะคะอ่ะเดี๋ยวหนูจะมา อัปเดตเรื่อยๆนะคะตอนนี้ก็ ออกมาแล้วเขาก็แบบน่าจะหายปวด บรรเทาอาการปวดได้เยอะขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าปวดแล้วไม่ออกเลย อันนั้นยิ่งจะปวดหนักนะคะแม่ๆแต่ถ้าปวดแล้วได้ถ่ายออก ได้แบบปลดปล่อยออกอันนี้โอเคนะคะเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มกินหญ้ากินต้นไม้กินอะไรไป ช่วงนี้เราก็จะเน้นเป็นต้นไม้ให้กับคุณนายเขาก่อนนะคะผลไม้นี่จะหยุดก่อนเพราะว่าถ่ายท้อง โอเค เริ่มกินแล้ว พี่อิงเริ่มหยิบจับแล้วเมื่อกี้เนี่ยยืนนิ่งเลยนะคะแม่ๆใช่ค่ะ เมื่อกี้ยังไม่ออกแล้วนิ่งเลยทีนี้พอออกแล้วก็เริ่มแบบเริ่มอยากอาหารเพิ่มมากขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะมาอัปเดตเรื่อยๆ อันนี้ประมาณเกือบ6 โมงเย็นนะคะ ว้าว กินแล้วพี่อิง เลิศมากเขากินแล้ว นี่ค่ะ เออ อย่าเล่นว่ะยายกิน โอเค นั่นค่ะแม่แม่
ฟันไม่รุดอยู่
<laughs>
ฟันโยก
ฟันโยกด้วยบ่ว้าย ผู้สาวฟันโยกในเริ่มกิน อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะคะ แม่ๆเพราะว่าเขาได้ถ่ายออกแล้ว เขาก็บรรเทาอาการปวดไปแล้วเขากินอาหารแล้วเราก็ดีใจ แต่ถ้ายืนอึ้งตึงไม่กินไม่อะไร อันนี้น่าเป็นห่วงนะคะเออถือว่าการเดินเมื่อกี้ก็ช่วยเขาได้เยอะนะคะ ช่วยให้เขาได้ผ่อนคลายได้ตดได้คลายออกนะคะ แล้วก็กินยาเข้าไปด้วย กินมะขามเปียกเข้าไปด้วยนะคะ ก็ทำให้เขาช่วยในช่องท้องได้อย่างดีนะคะ ก็ฝากทุกๆท่านเป็นกำลังใจให้คุณนายโดจีศรีสมรด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ